นิทานเรื่อง การผจญภัยของเจ้าแมวน้อยโมมิกับป่าสีรุ้ง ตอนที่ 10 อ้อมกอดที่รอคอย เงาแมวตัวนั้นหันขวับมาทันที ขนสีขาวเหมือนก้อนเมฆ หูตั้งชัน และดวงตาที่แสนอบอุ่น ใช่แล้ว นั่นคือแม่จ๋าของโมมิ โมมิ ลูกแม่ แม่แมวรีบวิ่งลงมาหา โมมิกระโจนเข้าสู่อ้อมกอดของแม่จ๋าเต็มแรง หน้าเล็กๆ ซุกไซไปที่อกนุ่มๆของแม่ กลิ่นหอมของนมและดอกมะลิที่คุ้นเคยทำให้ความกลัวทั้งหมดหายไปเป็นปลิดทิ้ง แม่จ๋า หนูขอโทษที่ซนจนหลงทาง โมมิสะอื้นเบาๆ แม่แมวเลียหัวลูกน้อยอย่างอ่อนโยน ไม่เป็นไรนะลูก แม่ภูมิใจมากที่หนูเก่งและกล้าหาญขนาดนี้ ขอบคุณหนูด้วยนะจ๊ะพี่กระรอก คืนนั้น โมมิ พี่กระรอก และแม่แมว นอนกอดกันกลมภายใต้แสงดาวบนยอดเนินเขาแห่งสายลม เป็นคืนที่อบอุ่นที่สุดในโลกเลยล่ะ และโมมิก็สัญญาว่า ต่อไปนี้จะไปไหนต้องบอกแม่ก่อนเสมอ ราตรีสวัสดิ์นะจ๊ะเด็กดี ฝันดีเหมือนเจ้าโมมินะลูก